สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาชม ดอก ผักตบชวาองุ่นนะจ๊ะ นี่จ้ะเขาปลูกไว้เยอะมาก คล้ายๆเป็นแม่น้ำนะจ๊ะ ทางโน้นนะ นี่จ้ะ ไปถึงโน้นเลยจ้ะเพื่อนๆ เยอะมากเป็นพันๆหมื่นๆหัวเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นดอกสีฟ้านะจ๊ะ นี่จ้ะ สีขาวก็มีนะจ๊ะ แล้วก็สีฟ้าจางๆก็มี กำลังออกดอกสวยเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมใกล้ๆจ้ะ นี่จ้ะ ออกแบบนี้ นี่จ้ะ ก็พยายาม พยายาม เคลื่อนไหว ใกล้ๆนะจ๊ะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเขาปลูก สีขาวกับสีฟ้ารวมกันจ้ะ ก็ไปถึงสุดสายโน่นนะ คล้ายๆแม่น้ำเลยจ้ะ แต่ปีนี้ไม่เห็นมี สีขาวเลยนะจ๊ะ ไม่มีสีขาวจ้ะ มีแต่สีฟ้า นี่ก็ให้ชมใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ชอบสีนี้มากเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่สีขาวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ สีขาวก็ สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่จ้ะ ต้นของเขาติดดินนะจ๊ะ ก็ติดดินแบบนี้ไม่สูง หัวของเขาก็คล้ายๆ หัวหอมนั่นแหละจ้ะ หัวหอมแดง ส่วนนี้ก็กำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถาง มาเจอที่ข้างร้านกาแฟจ้ะ นี่แหละจ้ะ หัวของเขาก็ เกิดขึ้นมาแบบนั้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ช่อใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆก็ เนี่ยจ้ะ ขนาดนี้นี่นิ้วโป้ง นี่นิ้วก้อยส้มนะจ๊ะ ก็ใหญ่กว่า นิ้วก้อยส้มนะจ๊ะ <coughs> นี่จ้ะ แล้วเขามีอีกกระถางหนึ่งด้วยนะจ๊ะ ก็ อยู่กับต้น olive นะจ๊ะ olive นี่จ้ะ ต้นมะกอก นะจ๊ะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ว่าต้นมะกอกก็ไม่แน่ใจจ้ะ แต่คล้ายๆกันนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็อีกกระถางหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ก็ งามกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ ก็กำลังพอดีจ้ะ ในกระถางนี้นะจ๊ะ มีแต่ช่อสมบูรณ์แบบทั้งนั้นเลย ใบของเขาไม่ค่อยมีนะจ๊ะ ก็มีแต่ดอกนะจ๊ะ เพียบเลย นี่จ้ะ ตัดกับแสงแดด บอกคำเดียวว่าสุดยอดจ้ะเพื่อนๆ ก็ชมใกล้ๆ พวกนี้ก็ช่อใหญ่มากเลยจ้ะก็ กำลังจะโรยแล้วล่ะจ้ะนี่จ้ะ ก็ บานเยอะแล้ว ช่วงนี้ก็ โรยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ยังเหลือให้เห็นอยู่จ้ะเนี่ย ส่วนดอกทิวลิปนั้นก็ กำลังจะบานจ้ะก็ยังไม่บาน เขาก็ปลูก ด้วยกันกับดอกทิวลิปนะจ๊ะ นี่จ้ะ ข้างในนนก็ใช่จ้ะเพื่อนๆนั่นจ้ะ ก็เห็นเป็น แบบนี้อยู่เขาปลูกกับ รวมกันกับดอกทิวลิปนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็กำลังสวยเลยจ้ะเพื่อนๆ กำลังพอดี ไม่ใช่ว่ากำลังจะโรยจ้ะกำลังพอดี นี่จ้ะตัดกับแสงแดด เขาก็ไม่ให้เข้าไปใกล้ๆนะจ๊ะ ก็ถ่ายอยู่ไกลๆนะจ๊ะแล้วก็ซูม เข้าไป ใกล้ๆนะจ๊ะก็ได้ขนาดนี้ และ ดอกทิวลิปก็กำลังจะบานจ้ะ ก็ตุ่มๆอยู่ยังไม่บาน พร้อมกันเนี่ยจ้ะ ก็ ถ้ากินได้ก็คงจะ อร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดอกผักตบชวาสีฟ้า แต่ก็ไม่กล้ากินนะจ๊ะก็ได้แต่ชื่นชมนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ค่อยๆเดินพยายามไม่ให้ภาพ ไหวมากจ้ะเพื่อนๆก็ จับได้ขนาดนี้ ที่นี่ก็หลายดอกอยู่จ้ะก็คงจะ คาดว่าเป็นพันๆดอกนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่เขาก็สุดแปลงแล้วล่ะจ้ะเนี่ยจ้ะ ก็ได้ขนาดนี้ ก็ได้ขนาดนี้ละจ้ะ และนี่เขาก็ปลูก บน เนินเขาเล็กๆนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า ไม่ได้อยู่ในกระถางนะจ๊ะ ก็อยู่บนเนินเขาเล็กๆนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ แต่ละกอก็ ออกช่อ เกือบจะหมดนะจ๊ะ ใบของเขาก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ ไม่ค่อยมีเลยจ้ะ ส่วนพวกนี้เขาก็ ปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะในกรีนเฮาส์ ก็กำลังงามเลยจ้า เขาก็ไม่ให้เห็นหัวนะจ๊ะ ก็ให้เห็นแบบนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ก็มีสีขาว ปนอยู่บ้างจ้ะสีขาว แต่สีฟ้า สีเดียว ก็สวยมากๆเลยจ้ะ ถ้าเขาเอาสีขาวด้วย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า ส่วนนี้เขาก็ปลูก ปนกับสีขาวนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ช่อของเขา สีขาวกับสีฟ้า ก็ สวยมากๆเลยจ้ะเขาปลูก ตรงพื้นดินนะจ๊ะไม่ได้ปลูกในกระถาง นี่แหละจ้ะ ทุกช่อ สมบูรณ์แบบทั้งนั้นเลยจ้า นี่จ้ะเขาก็ชี้ฟ้า ขึ้น ใบของเขาก็ เป็นใบเล็กๆอยู่ติดกับดินนะจ๊ะ ส่วนช่อก็ชี้ขึ้นไปนะจ๊ะ สวยมากดอก ผักตบชวาองุ่นสีฟ้าจ้ะนี่จ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็ มีแต่ความสุขแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า